อยู่คนทางเข่าคนนบาลียั้ีนหามุงอาเราน่เดอเอาบบไม่ได้เ่ใส่บาทาใส่บาทงนมิตรลนแเ่งร์แดงบรยากมาี่าเน่คำพอเนี่ยจงเถอว่านีทานยบเรื่องเลี้เลยมอเสี่ยวรถจักขึ้นโลบะหลังการเกี่ยมเครื่องของเนาะมอสเสี่ยวพวกแกกุกกะอซุกบรรยากาศข้าในกันเะออยพอให้เจ้าื่อดอกปาดนนะจ๊ะเอาสื่ออใส่ อยากได้เพระได้เอาโลดดินขวดมาสั่มือใส่บ้านตะวันมหาวินตั้งพระพิษแต่เซ่ตะวันเออดินขอไปเกี่ยวเซ่ให้เอาสื่อใส่เออเซ่ตะวันมหาวินต่อมาเซ่ตะวันมหาวินต่อมาวิรู้ว่ามหาวิหารเดียวคนละอ่านกันมื่อคืนนะเฮ้ยคนละคนเล่คนละอ่านเล่คนละมุสลิญานี่คือเก่ามุสลิญาน่ะเธอ

ไปห้อง่ยมกคือ่ันมอบอดที่างจำข่าจำเศร้าถือขาบอตดที่เขสอลขาไรมีสลัดเคียมยำสลัดนี่คำิมันจะยำจะทายกระายเขาจะายละานพนมเลยไป้งถือขาขาดแล้วจัถือขานี

Dari doa anu tanu Dari doa anu tanu Dari doa anu tanu จิตว <t delle> <Apa. asan t delle> <t della> okay, ิป <t repairs> ัสสนาตเวทิตตพวิทยะเตชะปฏิปันโนภาเกวตวะสาวะกะวมกะปะติปันโนภาเกวตสาวะกะวะกะปะิปั ภาวนาศึกษาตัวยาติตาศึกษกตัวยาติตาบาวิติตัวตาเทสสสภาวะุตเสยามาสารานิมาติเกาพิจุตตาสารานิต

หาหุนตุดสาันัตลเับโังีคก็ไม่รอ

ด้วยใดพันยาใส่อะอามา่าเพนขน้ขอยสิทาวา เดี๋ยวเดินหนามากเเปนามันมันมันาออกจ้แล้วจ้าแล้จีบ่ามอคอาวอ้ำือี่วาอาบลยอาบแล้วอาบแล้อาบแล้วที่พนนี่นายห้างนะคะนี่นายห้างนะ คนกาาหโอ้โหฮังกี้มีอะไรปะนองอาซาฮ่เปาอากินสดาเด้อเวลา้อยเด้อเป็นกวาดีเปอนี้วันนี้มันเป็นวันดีคอยกินมาสู่ควาแก้วกูเกิดกางเมืองบุญเพืองงามยิ่งย้อยทั้งนุ่มน้อยและปัดตากทั้งสาวฮาเล็ดเทาแก่พอเมียพอลูกเล่าเล็ดหน้ารีทั้งเศรษฐีหมู่สาวพา ตุกวันนาโมเศร้าเมืองบุญเฮืองงามเลิศพาขึ้นที่ข้อมาแก้วมาเกิดเทียบเอาหวนมาพลันพาพร้อมเท่าเกว่านั่งรอบพวกเอื่อคอยจักเสินเสินเดินน้ำคำเผือโค้กจุกตามไทยใจฟมาช่วยพูนช่วยยกควักจวบยายื้อคอยจักเสิน เกาด่างเอ็กไค่ผู้เปิดอยู่หออาววิธีมาี่วสวยอขวันเก่าเจอาสิบหมอสะดับลูกมาจากผู้น่อยมาช่วยคุณสวยอยควันพวกเจ้าเยอะสาิบก่น้อยลงมาจากเมืองสุนทรมาก็ให้ม้าสาเป็นวันเดียก็ให้ผ้าสาเป็นวันเี้ ขวัญไปเทียวอินทผาีวันนีขวัญไปเที่ยวโู้ขั้คาไวาพระศีลวรามาท้าคนผองมาทำฟองคนเที่ยวมาปิดไปผูกอกตูสับตกยุตเขามาปิดไปผูกสูตูทอหันถนเอามาัควันมากิอ้อยซีรักตกตามากิอ้อปารักทอแพมากิดักลวย อ้าเขาต้มอขหวานมากกินนับตาลในาำคอยบ่อเขาเพื่อผููขาหอกจะจอยควัญเก้าให้เกวมาว่ามายืมยยืควันเกลียขวันไนและควันก็ควันอุวันไ้ควัญข้า ปัดเอวปวดเกียวปัดทโองิวห้ามปวดคอตัดปอาปัดปากไตปวจ่าปวดตาปวดนิ้วปัด่้วแหบปวดแขนปวดมือแทบปวดไหล่ละไม่นานปวดหูคงกาวสัดยดี่าพายุ่วกิาผีให้พวกเก้าห้า เที่ยวปากผีให้ไทยไห้มาด้ายดอกปลาใบาอยู่สืบตาดอกแก่ปัญหาทางพิตาเอสรโคตรอะไรกี่ควดปวดท่ปฏิบัติถอดหาอาลวณ์ผีตุกปูทุกคนเอหาท่าทู มีคำ่วยคำน่องมีคำน่องหาดงหายดำลงไปเออหีเงนมีทองอะไรความสวยใหญ่มีแอรมล่ของเล่นความมุกนที่แก้วผู้ามาหอดรอดพามาถึงอยากเมื่อปีแบไ้ ขาัองฝากข้างลนห้องพ่อเ่งห้อง้้นเนื้อังมีใรก้ากองบุยวเลยเอากเลมามาเลยใส่บาทแล้วก็มาแขนนี่เสี่ยมาแต่งเทียงน้องสาวมาแงเทียงโอ๊ยไปไม่กลับป้าแล้วน้องสาวนะแม่ ป้าๆป็นคนไปนมาตุ๊เข็กเออเอาเลยงาคนหนึ่เอมาหยามเนมุ้งห้ามฝันด่วนมีพรติดอุปการะอน่อยได้อองมายงาเดดไป่

่่ว่มีความจนตอกนชีวิตก็ม่สิ่งนี้เลยข็งแข็งแข็งแข็งเจลงไปกัเจ็บใี่ที่ดี้ามาจะก้นไปข้างหลังเลยเจ้าเสียสี้ายน่เราอยู่ที่นเราอว่ รวมรู้ใจร้านนี้ตลอดเลัคุณุณผมโปรดไปูซิงดังและชื่นใจให้ดีแน่นัาดือมเอะมามาทันทีอรับนี่วันนี้พอดีที่เขาส่องจริดีดีเขาเลยเาเลยเอรวมทุกอ่างเข้าวงก้วมาให้เต็

แบบเด็กเขาที่เกดบมีมิดเลยนะเด็กนี่ยังพายผแขนขึ้นมาพายผมมีเจ้าเสร็จละการสมเร็จเสร็จสิ้นพิธีอภรรษสำหรับงานเฮ็ดบุญแจกข่าวฮาเมตุลาแม่เสมอแม่น้องเมียวอมารินเฮ็ดบุญแจกคันบาทางอะไรเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็มีวิธีเออเมื่อคืนนี้มีมวลซื่นเล็กน้อยแล้วก็ ตื่นมามีวิธีตักบาตรตักบาตรแล้วก็มัดคอต่อแขนพี่พี่น้องๆน,นะกับสำเร็จเส็จสิ้นไปด้วยดีเป็นต่างกับไกลสิเมียนกบลังเมียนกับสดงร็ะฮะนั่นก็ให้มมเมือนดูแดงให้เมืองจนะันเป็นสีโอยไม่ห้าลูก้อขึ้นหลายเลย มันร้องนะพ่อหนะเอาเป็นว่าขอบใจสำหรับการติดตามทุกคลิปเลยกันเนาะสำหรับคลิปนี้เขาต้องเป็นกอลเดอร์สบายดีนะรบกันแล้วมั้งแล้วก็อยากจะต้องขอบคุณยางเลย